สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมปังกันนะคะ เรียกว่า Brötchen ทำขนมปัง Brötchen นั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็จะมีงาขาวงาดำนะคะ แล้วก็เป็น ธัญพืชนิดนึงนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้นะ มีน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็แป้งนะคะ แล้วก็มียีสต์นี่ทุกคนยีสต์นะคะ เราทำแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เขากำลังขึ้นแล้วนะคะ ได้แล้วนี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ1ช้อนชานะคะ ใส่น้ำแบบอุ่นๆนะ ไม่ร้อนมากนะคะ นี่ขึ้นได้แล้วนะ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยทุกคนโอเค เราจะตวงแป้งนะคะ ใช้แก้วนะทุกคนเพราะว่า ถ้วยตวงมันอยู่ในลังนะคะ ทุกคน โอเคนี่ค่ะ เราจะทำนี่ประมาณ1แก้วนี้ คุณพูดนี่นะคะ ทุกคน โอเคค่ะนี่1แก้วคุณพูนี่นะคะ ไปเลยกะเอาทุกคน แล้วเราก็จะ แบ่งประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะใส่ เกลือนะทุกคนเกลือนะคะ เกลือใส่ไป ประมาณนี้1ช้อนชานะคะทุกคน แล้วก็ ใส่ยีสต์ลงไปนะคะทุกคน นี่นะคะยีสต์ที่เขาขึ้นแล้วนะทุกคนนี่ใช้ได้แล้วนะ นี่ค่ะ โอเคประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน น้ำมันมะกอก หรือใช้เนยก็ได้เนาะนี่เราก็จะใช้ประมาณ นี่ค่ะช้อนใหญ่ดีนะคะ โอเคทุกคน แล้วเราก็จะคนแป้งให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะใช้แค่นี้เองนะทุกคน หลังจากที่เรา คนแป้งนวดแป้งเข้ากันแล้วเราก็จะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะเราถึงจะมา ทำเป็นก้อนนะคะทุกคน อันนี้คือ เขาแห้งแล้วก็เติมลงไปนะคะเติม ยีสต์นี่ลงไปเลยนะคะทุกคนค่อยๆเติมนะทุกคน ค่อยๆเติมอย่าให้เขาเหลวหรือแห้งจนเกินไปเนาะ ถ้าเรามีเครื่องเราใส่ในเครื่องแล้วก็ นวดด้วยเครื่องนะคะทุกคน เราไม่มีเครื่องแล้วก็ทำง่ายๆนะคะเพราะเราทำกินเองเนาะ นะทุกคนต้องหยอดอีกนิดนึงนะเพราะแห้งนะคะ นี่ค่ะทุกคน เริ่มเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนวดนะคะคน จะนวดเนาะใช้มือนะคะ ใช้มือนวดเพราะเราล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค นะคะ โอ้ยเขานิ่มไปนิดนึงนะทุกคน เขานิ่มไปนิดนึงเราต้องใส่แป้งเพิ่มนิดนึงนะ ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวจะ เยอะเกินไปโอเค นวดทุกคนเพราะเราไม่มีเครื่องตีนะเราก็ใช้มือเรานี้นวดนะคะ เดี๋ยวขอเวลานวดนิดนึงนะทุกคน นี่นะทุกคน ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไว้นะคะเอา ซีลไว้1 ชั่วโมงนะทุกคนรอให้เขาขึ้นตัวก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งค่ะ ปิดไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะอืดหรือว่าพองตัวขึ้นประมาณไหนเนาะทุกคนเนาะเห็นไหมคะ อันนี้เนาะเราทำนิดนึงนะคะลองดูก่อนเนาะว่าจะได้ผลไหมนะ โอเค มาดูอีกทีนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ Brötchen ของเราขนมปัง ทำเองนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วโอเค